โอนิกิสั่งลุย ชนาธิปคืนสนาม เจ็ดสิบ นาที หวดเลโซ FM SPORT วันนี้มาขอพูดถึงหลังเกมคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่บุกไปเยือนคาชิวะเรโซในวันเสาร์นี้ โดย สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของลูกทีมโอนิกิ ผู้รักษาประตูเป็นทางจองซองระยอง หลัง สี่ คนมีทางทานิกุจิจับคู่กับเจเซล ส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างวันนี้แบ็กขวาใช้เป็นซาสกิ มายืนแทนตำแหน่งของยามาเนะที่ติดโทษแบน ส่วนแบ็กซ้ายเป็นการคัมแบ็กกลับมาของโคเฮียวโนบริซาโตะ กองกลาง สาม คนมีทาจิบานาดะและชาสมิธ และที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลไทยที่สุดคือการกลับมาคัมแบ็กของชนาธิปอีกครั้งในรอบ ห้า เกม โดยชนาธิปมาแทนตำแหน่งของวากิซากะที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ จึงทำให้โอนิกิเลือกชนาธิป ส่วนสามประสานแดนหน้าเป็นทางมิยากิ ยูโคบายาชิ และอิเอียนากะ ซึ่งหลังจากเกมก่อนหน้านี้มีผู้เล่นหลายคนอ่อนล้าจากการเล่นเกมลีกติดต่อกันมาตลอด จึงทำให้โอนิกิให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองและพักโรเตชันนักเตะตัวหลักอยู่หลายตำแหน่งในเกมนี้ ซึ่งรูปเกมในครึ่งแรกคาวาซากิฟรอนตาเล่ยังไม่ค่อยมีโอกาสลุ้นทำประตู หรือบุกแบบน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะผู้เล่นหลายคนไม่ใช่ตัวหลัก และดูเหมือนจะยังไม่เข้าขากันเพราะนักเตะตัวสำรองที่รับโอกาสลงตัวจริงในวันนี้ ทุกคนพยายามเล่นให้ดีที่สุด เพราะเป็นโอกาสสำคัญที่จะโชว์ฟอร์มศักยภาพต่อหน้าโค้ชโอนิกิ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชนาธิปครับ จะสังเกตได้ว่าชนาธิปดูเล่นบอลเร็วขึ้น และพยายามหาโอกาสเลี้ยงบอลกินตัวอยู่หลายครั้ง ซึ่งบางครั้งก็ไม่สำเร็จ บางครั้งก็ผ่านไปได้ทำให้เราได้เห็นว่าชนาธิปกล้าเล่นมากขึ้นกว่าเกมก่อนๆ เพราะเจ้าตัวอยากจะต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชโอนิกิได้ มีจังหวะส่งบอลไปด้านหน้ามากขึ้นกว่าแต่ก่อน และวันนี้ชนาธิปก็รับหน้าที่เป็นคนเปิดมุมแทนวากิซากะ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ตามจ็อบโอนิกิที่วางไว้ให้อย่างดี ก่อนที่ในครึ่งแรกฟรอนตาเล่จะได้ประตูแรกจากยูโคบายาชิในนาทีที่ สามสิบแปด แต่ก็ไม่สามารถทำสกอร์เพิ่มได้ จนเริ่มต้นครึ่งหลังได้ไม่นาน คาชิวะเรโซได้ประตูตีเสมอจากดักลาสในนาทีที่ หกสิบสาม และเกมนี้ก็ไม่มีสกอร์เพิ่มอีกก่อนที่โอนิกิจะเลือกถอดชนาธิปออกในนาที เจ็ดสิบ ต้องบอกว่าเป็นเวลาที่นานและคุ้มค่าสำหรับชนาธิปถ้าเฉลี่ยต่อเกม ในนัดที่เจ้าตัวได้ลงเล่นตัวจริงการถูกเปลี่ยนตัวมักจะอยู่ในช่วง หกสิบ นาที ซึ่งนี่โอนิกิให้ลงพิสูจน์ตัวเองจนถึงนาที เจ็ดสิบ ก่อนที่เกมจะจบเจ๊ากันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ฟรอนตาเล่เก็บเพียงหนึ่งแต้มจากเกมนี้ และทำให้พวกเขาตามหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ สี่ แต้ม ถ้ายังอยากมีลุ้นแชมป์อยู่ นัดวันอาทิตย์นี้ต้องแช่งให้มารินอสแพ้หรือเสมอทีมซัปโปโรของเจ้าเช็ค เพื่อที่จะไม่ทำให้มารินอสทิ้งห่างคะแนนจนเกินไป และในแมตช์ที่เหลือคาวาซากิต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัด แต่สำคัญที่สุดต้องแช่งให้มารินอสไม่ชนะซัปโปโรก่อน ซึ่งโอนิกิต้องต่อสายตรงไปขอความร่วมมือจากมิชาเลยครับ เพราะถ้ามารินอสชนะก็เท่ากับว่ามารินอสยกแชมป์ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ดังนั้นแมตช์วันอาทิตย์นี้มารินอสเปิดบ้านกับซัปโปโรสำคัญอย่างมาก และเราก็มาลุ้นกันว่าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหน และจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเมื่อเจอทีมเต็งแชมป์อย่างมารินอสส่วนชนาธิปลง เจ็ดสิบ นาทีในวันนี้ถือว่ามีค่ามากกับเวลาของเจ้าตัวในสนามทำให้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาและต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับเพราะนัดหน้าวากิสกะอาจจะได้กลับมายึดตัวจริงเนื่องจากวันนี้ได้พักมาเต็มๆในมานั่งและเราก็มาลุ้นให้ชนาธิปได้มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวเลือกแรกๆของโอนิกิยามลงสำรองครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่เห็นอย่างไรกับเกมนัดนี้ที่ชนาธิปมีโอกาสลงตัวจริงถึง เจ็ดสิบ นาทีพึงพอใจฟอร์มมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า FM SPORT สวัสดีครับ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่อง FM SPORT ด้วยนะครับ